Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
จะหมดปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะคะทุกคน สิ่งที่เรากำลังจะทำตอนนี้ก็คือเรากำลังรวบรวมกองดองที่มีทั้งหมด ในคลิปนี้ค่ะเรารวบรวมหนังสือที่เรายังอ่านไม่จบทุกเล่มที่มีในบ้านหลังนี้ของเรานะคะ หนังสือทุกเล่มที่เรายังอ่านไม่จบมารวมอยู่ในที่เดียวกันแล้วนะคะ <laughs> จริงๆแล้วก็ยังมีหนังสือรออ่านนะคะที่อยู่ที่บ้านพ่ออีกหลายเล่มนะคะอืมเดี๋ยวค่อยหาโอกาสไปเคลียร์วันหลังละกัน แต่วันนี้เดี๋ยวเอาที่มีอยู่ในบ้านหลังนี้ก่อนนะคะ โอเค เราทำคลิปนี้ขึ้นมาทำไมเนาะ จากคลิปที่แล้วที่เป็นคลิป challenge ไม่ซื้อหนังสือหนึ่งเดือนนะคะ ก็ทำให้เราได้ค้นหนังสือที่เรามีที่บ้านเป็นบางส่วนนะคะ ว่ามีเล่มไหนบ้างที่เรายังไม่ได้อ่าน แล้วก็ก็เลยทำให้เราเห็นว่าเออมันจริงๆแล้วมันยังมีหนังสือที่รออ่านอีกหลายเล่มนะ มีทั้งเล่มที่ซื้อใหม่บ้างยังไม่ได้แกะก็มีที่อ่านไปแล้วบางส่วนแล้วอ่านไม่จบก็มีนะคะ แล้วไหนๆก็จะหมดปีแล้วค่ะ ก็เลยถือโอกาสเคลียร์นะคะ เพื่อที่จะดูว่าจริงๆแล้วอ่ะมีหนังสือที่รออ่านในบ้านหลังนี้ทั้งหมดอยู่กี่เล่ม แล้วเล่มไหนควรจะไปต่อกับเราในปีหน้า เล่มไหนที่พอแค่นี้ก่อน <laughs> คือบางเล่มอ่ะเราก็ลืมไปแล้วนะว่ามีเออสงสารเนาะ แล้วก็จะได้ไม่ต้องซื้อซ้ำด้วยนะคะ อันถือว่าจัดระเบียบไปในตัวแล้วกันนะ ที่เรามีทั้งหมดในตอนนี้นะคะอืมยังไม่ได้นับเลยอะว่ากี่เล่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ ห้า ที่เป็นหนังสือแบบเล่มจริงเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ ห้าสิบเก้า เล่ม แล้วก็ที่เป็นแบบ อีบุ๊กมีอยู่ ยี่สิบ เล่มนะคะ ก็รวมทั้งหมดเป็น เจ็ดสิบเก้า เล่มนะคะ เออ เรามีหนังสือรออ่านอยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า เล่มเอง มาดูกันทีละเล่มดีกว่านะคะว่าเรามีอะไรบ้างนะ เริ่มจากหนังสือสภาพที่เก่าแก่ก่อนเลยกันนะคะ มี Before You ค่ะ คิดว่าหลายๆคนคงจะรู้จักนะ มันเป็นหนังสือภาษาอังกฤษ ตั้งใจที่จะฝึกภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ภาษาไม่ได้ยากจนเกินไปจริงๆนะคะ แต่ว่าแต่ว่าด้วยความที่เป็นนิยายรักนะคะ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นอ่านอ่านไปก็เลยรู้สึกอยากจะวางนะคะ ก็สำหรับเล่มนี้คิดว่าคงจะพักก่อนนะคะ เอ้ยไหนๆก็เริ่มที่หนังสือภาษาอังกฤษแล้วนะคะ ก็ต่อด้วยที่ภาษาอังกฤษก่อนแล้วกันนะ The Abyss Surrounds Us นะคะ กับ The Age of the Abyss นะคะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงนะ เป็นนิยายแฟนตาซีนะคะ อ่านง่ายก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับในท้องทะเล แล้วก็มีสัตว์ประหลาด มีการควบคุมสัตว์ประหลาดเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในการโจมตีอะไรในท้องทะเล มีความแบบเป็นโจรสลัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อ่านง่ายนะคะ อ่านง่ายเพียงแต่ว่าที่เรายังอ่านไม่จบก็เป็นเพราะว่าภาษาอังกฤษเราไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ค่ะ แล้วทีนี้เป็นคนที่ใจร้อนไง อยากจะรู้เรื่องให้มันแบบเข้าใจเร็วมากกว่านี้ค่ะ ก็เลยทำให้วางลงอย่างรวดเร็วเหมือนกัน เพราะว่าใจมันอยากจะไปอ่านเล่มที่เราเข้าใจได้มากกว่าอะไรเงี้ย ปีนี้ได้ไปต่อไหม ไปต่อค่ะ <laughs> ลองดูกันสักตั้งนะ เออ ปีหน้าอยากจะอ่านหนังสือภาษาอังกฤษให้ได้เยอะๆด้วยแหละเนาะ เล่มต่อไปเล่มนี้ค่ะ The Kangaroo Palace นะคะ อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันค่ะ เป็นแบบแนวแฟนตาซีนะคะ มีปราสาทเป็นเจ้าหญิง มีพลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่านไม่จบเหมือนกันด้วยเหตุผลเดียวกัน คือมันเป็นภาษาอังกฤษแล้วเรา มันพอมันแบบเข้าใจช้าแล้วก็เลยชิปไปอ่านเล่มอื่นก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้ดองเขาไว้นานเชียวนะคะ ไปต่อไหมอ่ะ เล่มนี้ไปต่อนะคะ จะขอรับผิดทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียวค่ะ เล่มนี้เขียนโดยคุณจิดานันท์เหลืองเพียรสมุทรนะคะ คือจำไม่ได้เลยอะว่าซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> ไปค้นมาถึงรู้ว่ามีอยู่นะคะ จะขอรับผิดทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียว หากมีสิ่งเดียวที่เขาจะกล่าวโทษได้ เขาจะกล่าวโทษความเหน็บหนาวนะคะ เรื่องสั้นยอดเยี่ยมของนายอินอวอร์ดปี สองห้าห้าแปด ค่ะ อืม เป็นเรื่องสั้นที่มีความหมายซับซ้อน คือจำไม่ได้เลย แล้วคิดว่ายังไม่ได้เปิดอ่านสักหน้าเลยด้วยนะ เออมาพลิกอ่านดูแล้วก็รู้สึกว่าน่าอ่านมากนะคะ เพราะฉะนั้นไปต่อนะคะ เล่มนี้ชึบต่อไป อสุราสู่สุขาวดีมรณะค่ะ เออ มีแต่หนังสืออะไรอย่างนี้นะ สู่สุขาวดีคำเชิญนี้ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธนะคะ เป็นนิยายญี่ปุ่นนะคะ โอ้เล่มนี้ประมาณสิบปีแล้วอะที่ยังอ่านไม่จบเลย <laughs> ลืมเรื่องไปละ การต่อสู้ของสองศรัทธาที่จะพาเข้าถึงแก่นธรรมอย่างไม่รู้ตัว รู้สึกเหมือนแบบตัวเอกเป็นพระ พระแบบญี่ปุ่นนะคะ เป็นมีพลังวิเศษ มีพระ มีมาร มีคดีฆาตกรรมที่เชื่อว่าอาจจะเกิดขึ้นจากปีศาจ เหมือนมารทางศาสนาพุทธอะไรอย่างเงี้ยอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจำไม่ค่อยได้ละนะคะ เออ ตอนแรกก็ว่าจะพักไว้ก่อนนะ แต่ว่า <laughs> พอมาพลิกๆดู เออ มันก็ดูน่าสนใจนะ สิบปีแล้วอะ อ่านต่ออีกสักหน่อยก็ได้มั้ง ไปต่อนะคะ ต่อไป เป็นนิยายแปลญี่ปุ่นนะคะ ชื่อว่าคนเลวนะคะ คนเลว ใช่ไหม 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 อันนี้เป็นชื่อหนังสือเหรอ หรือว่าเป็นสร้อยของหนังสือเฉยๆนะ เนี่ยเห็นไหม คนเลว ใช่ไหม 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 ล้ำลึกกว่าคำว่าสยองขวัญ เชื่อเฉือนกว่าคำว่าโหดเหี้ยม เรื่องราวที่จะทำให้คุณต้องกระอักกระอ่วนจนจบบรรทัดสุดท้าย เออ เรายังไม่ได้อ่านเลยสักหน้านะคะ เล่มนี้ ตั้งแต่ปีห้าหกอ่ะ เออ ยังไม่ได้อ่านสักหน้าเลย ต่อนะคะ น่าสนใจ <laughs> ไปกับเราต่อนะ โอ้โห นั่งนานตะคริวจับ ขออนุญาตเปลี่ยนท่าเป็นพับเพียบนะคะ เล่มที่แปดที่เก้า ต้นส้มแสนรักค่ะ พี่ร้านกาแฟ พี่ปุ๊กร้านกาแฟให้ยืมมานะคะ แล้วก็ยังไม่ได้อ่านเลย ยืมมา สี่ห้า เดือนแล้วมั้งเนี่ย ก็อ่านต่อนะคะ อันนี้ตั้งใจจะอ่านต่อในปีหน้าไปกับเราต่อนะจ๊ะ คุณต้นส้ม เล่มที่สิบค่ะ ร้านไม่สะดวกซื้อของคุณทกโกค่ะ นี่เพิ่งซื้อในปีนี้นี่เองนะคะ ก็ยังไม่ได้อ่านสักหน้าเหมือนกันนะ โอ้ทำไมอะ <laughs> คิดว่าหลายคนคงรู้จักเล่มนี้อยู่แล้วนะคะ ไปต่อค่ะ ปีหน้า เล่มที่ สิบเอ็ด ค่ะ พุทธศักราชอัสดงกับทรงจำของทรงจำแมวกุหลาบดำนะคะ ได้รางวัลซีไรต์ด้วยนะในปีสองห้าหกหนึ่งนะคะ ของคุณวีรพรนิติประภานะคะ เออคือติดใจมาจากไส้เดือนตาบอดในเขาวงกตนะ พอมีเล่มนี้ออกมาเราก็เลยซื้อเลยนะคะ <laughs> ก็ไปต่อค่ะ เล่มที่ สิบสอง ค่ะ ขบวนแห่ศพนบุญปีเตอร์เล่มปลายนะคะ เอออันนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะคะ เล่มปลายอ่ะเล่มเราอ่านเล่มต้นจบไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวปีหน้าอ่านเล่มปลายต่อเดือนนี้ไม่น่าจะทันนะคะ ไปต่อปีหน้าค่ะ เล่มที่ สิบสาม ค่ะ เมืองต้องมนคนขโมยหนังสือค่ะ อย่างที่เคยบอกในคลิปก่อนๆว่าเล่มนี้เนี่ยเป็นอะไรไม่รู้อ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ก็เลยพักไว้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวปีหน้าจะเริ่มต้นอ่านใหม่นะคะ ยังไม่ทิ้งนะ จนกว่า <laughs> จะมีมังงะหรือดูได้ดูอนิเมะก็อาจจะพักนะ แต่ว่าปีนี้ไปต่อก่อนนะคะ เล่มที่ สิบสี่ ค่ะ คนวัดโลกค่ะ <laughs> เล่มนี้เนี่ยคือปกสวยมากเลยนะคะ เราได้มาจากการที่ blind date เดทได้เขามานะ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้อ่านเลย เพราะว่ารู้สึกแบบเออไม่อยากอ่านต่อน่ะ <laughs> ก็เลยยังไม่ได้อ่าน ติ๊กตอก ติ๊กตอก เอาไงดี จะอยู่หรือจะไป อืม ไปค่ะ เล่มที่ สิบห้า ตราบชั่วเวลาของคำโกหกค่ะ อันนี้เป็นเล่มต่อของเพียงชั่วเวลากาแฟยังอุ่นนะคะ แน่นอนประทับใจกาแฟยังอุ่นนะคะ ก็ไปต่อแน่นอนสำหรับเล่มนี้ค่ะ เล่มต่อไป อวตารค่ะ งานของฮิงาชิโนะเคโงะอีกเล่มหนึ่งค่ะ เล่มนี้ได้มาเมื่องานหนังสือตอนสถานีบางซื่อนะคะ <laughs> ก็เนี่ยยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยอะ่ะ ไปต่อแน่นอนค่ะสำหรับเล่มนี้นะคะ ต่อไปค่ะ Japanese Foods That Heal นะคะ มหัศจรรย์อาหารญี่ปุ่นค่ะ เล่มนี้เขาจะพูดถึงว่าอาหารญี่ปุ่นอ่ะเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะคะ ในหลายๆแง่เลยนะคะ เขาก็เขาก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับส่วนผสมพื้นฐานดั้งเดิม สิบแปด อย่างของอาหารญี่ปุ่นค่ะ บอกสูตรการทำอาหารญี่ปุ่นด้วยนะคะ สำหรับเราเราอ่านไม่ได้จบมากนะคะ อ่านแค่ให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็โอเคแล้วนะคะ คุณคนนี้ก็จะไม่ได้ไปกับเราต่อในปีหน้านะคะ นั่งนานเริ่มเมื่อย เล่มที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ต่อไปค่ะ หนึ่งเก้าแปดสี่ ค่ะ มหานครแห่งความคับแค้นนะคะ วรรณกรรมการเมืองชื่อดังนะคะ ที่เป็นวรรณกรรมคลาสสิก เล่มนี้เราอ่านเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็หยุดอ่านไปเพราะว่าอ่านแล้วรู้สึกเครียดมากนะ คือด้วยความที่โครงสร้างการเมืองของเล่มนี้มันมีความคล้ายคลึงกับประเทศเราพอสมควรนะคะ เลยทำให้เราแบบเออเอามาปนกับในชีวิตจริงแล้วมันก็เครียดมากอะไรเงี้ย เราก็เลยหยุดอ่านไปนะคะ แต่ว่าเขาเป็นอีกเล่มหนึ่งที่เรามีความตั้งใจที่จะอ่านให้จบมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นไปต่อกับเราในปีหน้านะคะ เล่มต่อไป ซีรีส์นี้ค่ะบิเบลียบันทึกไขปริศนาแห่งร้านหนังสือค่ะ อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะ เป็นนิยายแปลญี่ปุ่นนะคะ เหมือน light novel เนาะ เป็นเรื่องราวของหนังสือเก่ากับความลับ แน่นอนค่ะ ไปกับเราต่อในปีหน้านะคะ ต่อไปเล่มนี้ค่ะ จัสมิน ถ้าหญิงฆ่าใครอย่ารักค่ะ สวยมากเลยนะเล่มนี้เป็นปกแข็งนะคะ แล้วก็มีริบบิ้นเป็นแบบที่คั่นหนังสือให้ด้วยนะ เล่มนี้ก็ยังไม่ได้อ่านเหมือนกันค่ะ ดูชื่อแล้วก็คงเป็นนิยายรักโรแมนติกเนาะ ปกสวยนะคะ แล้วเป็น sapphic นะคะ คุณได้ไปกับเราต่อในปีหน้านะคะ แค่เริ่มต้นใหม่ไม่ใช่พ่ายแพ้ค่ะ อันนี้เป็น fiction อ่ะ อันนี้เป็น non-fiction นะคะ เป็นจิตวิทยาพัฒนาตนเองค่ะ เกี่ยวข้องกับการให้กำลังใจในวันที่เราท้ออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ เขียนโดยคุณหนุ่มเมืองจันทร์นะคะ เล่มนี้ไปต่อนะคะ ไปต่อเยอะจังเลยเนี่ย ต่อไปเล่มนี้ค่ะ Think Again คิดแล้วคิดอีกนะคะ ของอดัมแกรนต์นะคะ เล่มโด่งดังในปีที่ผ่านมานะคะนะคะ เราอ่านไปแล้ว หกสิบหก หน้านะคะ แล้วก็ยอมรับว่าตอนนี้คือจำไม่ได้สักหน่อย มันเกี่ยวกับอะไรวะเนี่ย ไปต่อไหม เขาว่าเป็นหนังสือดีอะให้โอกาสอีกสักปีไหม เล่มต่อไปเลสค่ะ จากสำนักพิมพ์กำมะหยี่นะคะ เขียนโดยคุณแอนดริวซีนนะคะ ก็เขาบอกว่าเป็นนวนิยายตลกเสียดสี เล่าเรื่องราวของเลส นักเขียนนวนิยายเกย์ชาวอเมริกันวัย สี่สิบเก้า ปีค่ะ เล่มนี้น่าจะแซ่บนะคะ คุณน่าสนุกมาก เพียงแต่ว่าเวลาในปีนี้มันยังไม่ใช่ แต่ไปต่อกับเราปีหน้านะ เล่มต่อไปค่ะ After School ค่ะ ของเคโงะนะคะ นี่ยังไม่ได้แกะห่อพลาสติกเลยนะเนี่ย ตั้งแต่งานหนังสือแบบออนไลน์ครั้งแรกที่โควิดเข้าอ่ะ ลืมไปแล้วว่ามีเล่มนี้นะคะ เกือบจะซื้อใหม่แล้วไม่ล่ะ อืม ไปกับเราต่อค่ะ คำสาปยอดนักสืบค่ะ ของเคโงะเช่นกันนะคะ ซีรีส์นักสืบคางะค่ะ ฆาตกรรมหิมะพระจันทร์ดอกไม้ มีเจตนาร้ายนะคะ มีตายวันแต่งค่ะ แล้วก็มีนิ้วสีแดงนะคะ นี่ยังไม่ได้แกะห่อเลยนะ แล้วก็ล่าสุดเป็นปมฆ่าใต้ปีกกิเลนนะคะ ไม่แน่ใจว่าครบหรือยังเหมือนจะมีเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าเราน่าจะยังไม่ได้ซื้อแหละ ก็ <laughs> ซีรีส์คางะเป็นซีรีส์ที่ต้องอ่านนะคะ ไปต่อกันในปีหน้านะคะ เล่มต่อไปค่ะ หงขาวกับค้างคาวค่ะ ยังไม่ได้อ่านเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นของเคโงะก็ไปต่อปีหน้าด้วยกันนะ ร้านขนมแห่งความลับค่ะ ทั้งสองเล่มเลยนะคะ สองเล่มนี้ก็ยังไม่ได้แกะห่อเลยนะคะ นิยายสืบสวนที่ไม่มีเลือดสักหยดการันตีจากผู้อ่านมากกว่า หกแสน คนว่าทั้งสนุกทั้งอร่อยนะ ยอมรับเลยว่าซื้อมาเพราะความปกสวยล้วนๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยถูกดองมาแบบเป็นปีแล้วอะเอาไงดี ไปต่อเนาะ ไป <laughs> เล่มต่อไปค่ะ ม่านการรักนะคะ โอ้โห ผิดด้าน <laughs> อย่างนี้แวว <laughs> ม่านการรักค่ะโดยปีกแมลงปอนะคะก็จากการที่เราอ่านสองซีรีส์สองสวาทสองโลหิตสองเสน่ห์นั่นน่ะแล้วเราชอบงานชอบภาษาของคุณปีกแมลงปอเราก็เลยหาเล่มอื่นของเขามาอ่านนะคะก็ซื้อมาเป็นเล่มนี้ค่ะม่านการรักนะคะไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรื่องข้างในจะเป็นยังไงนะแต่เดี๋ยวก็จะค่อยหาโอกาสอ่านเอาเนาะอายุเยอะแล้วนั่งกับพื้นไม่ค่อยได้แล้วอะขออนุญาตเหยียดขานะคะเล่มต่อไปค่ะเล่มที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เลิกนับไปแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ตัวเลขเอาแล้วกันนะต่อไปค่ะเป็นคดีฆาตกรรมภูเขาไฟฟูจิกับคดีฆาตกรรมโดมปรมาณูนะคะเป็นผลงานลำดับที่สองกับลำดับที่สามในนวนิยายชุดมรดกโลกของญี่ปุ่นนะคะทั้งสองเล่มนี้ก็เพิ่งได้มาเมื่องานหนังสือปีล่าสุดนี้เองค่ะแล้วก็ยังไม่ได้อ่านนะนี่น่ารักก็ผลงานลำดับที่หนึ่งเนี่ยเป็นคดีฆาตกรรม ในหมู่บ้านชิราคาวาโกะอะค่ะเป็นนิยายที่จบในเล่มนะคะก็จะไม่จำเป็นต้องอ่านเป็นลำดับก็ได้อ่านเล่มไหนก่อนก็ได้สถานที่เกิดเหตุฆาตกรรมเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่เป็นมรดกโลกของญี่ปุ่นนะคะอืมแค่นั้นเองนะก็ไปกับเราต่อในปีหน้าอยู่นะปรัชญาแมวปรัชญาเหมียวแมวและความหมายของชีวิตนะคะซื้อมาเพราะโดนตกด้วยหน้าปกแมวอย่างเดียวเลยนะคะเนี่ยเล่มเล็กขนาดนี้พกไปบ่อยมากเลยนะติดกระเป๋าไปตลอดแต่ยังไม่ได้แกะอ่านเลยนะซีลพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะคือเราเรียนสายวิทย์นะคะสายวิทยาศาสตร์สุขภาพอย่างเงี้ยเรื่องเกี่ยวกับปรัชญงปรัชญาอะไรเงี้ยไม่เข้าใจเลย <laughs> มีแต่ว่าตัวเองเป็นคนที่มีความอยากจะอ่านหนังสือเกี่ยวกับทางสังคมวัฒนธรรมปรัชญานะคะเพียงแต่ว่าเราไม่มีพื้นฐานด้านนี้เพราะฉะนั้นเวลาอ่านหนังสือที่เป็นเกี่ยวกับการเมืองปรัชญาอะไรพวกนี้ค่ะก็จะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะเล่มนี้เนี่ยก็ซื้อมาเพราะว่าโดนตกด้วยนะปกแมวนะอ่านต่ออยู่เนาะไปค่ะ เล่มต่อไปวีนัสสวยซ่อนร้ายค่ะงานของเคโงะเหมือนกันนะคะเป็นสืบสวนสอบสวนเบาๆคล้ายๆกับลมไล่ล่าหิมะพานีละมั้งอันนี้เดาเอานะอืมก็ยังไม่ได้อ่านแน่นอนค่ะงานของเคโงะต้องอ่านอยู่แล้วนะคะหวานซ่อนตายเปิดโปงไวรัสสุขภาพในคราบน้ำตาลค่ะอันนี้ก็เป็นอยู่ในหมวดหมู่ความรู้นะคะเป็น pop sci วิทยาศาสตร์นะคะ เล่มนี้คืออยากอ่านมานานมากนะคะอ่านแน่นอนนะอืมอันนี้ยังไม่ได้แกะแกะเลยไหม ลืมไปเลยอ่ะไม่ได้แกะเลย อุ้ยสวยมากทำไงดีเกมนี้นางร้ายน่ารักเป็นเล่มสามแล้วนะคะคือไม่คิดเลยว่าจะมีเล่มต่อนะเพราะว่าอ่านเล่มหนึ่งเล่มสองก็เข้าใจว่ามันจบสมบูรณ์ไปแล้วนะเอออันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่มันผ่านไปหนึ่งปีหลังจากเล่มหนึ่งเล่มสองนะคะก็มาดูชีวิตของตัวเอกทั้งสองคนว่าชีวิตเขาหลังจากนั้นอีกหนึ่งปีเป็นยังไงบ้างนะคะอืมก็อ่านต่อค่ะ โครงกระดูกในดวงจันทร์นะคะคือปกสวยมากๆนะคะงานของคุณเจนจิค่ะเล่มก่อนหน้านี้เป็นโครงกระดูกแม่มดนะคะคิดว่าเนื้อหาไม่ได้ต่อเนื่องกันนะอืมอุ้ยดูสิแถมอะไรน่ารักน่ารักอย่างนี้มาด้วยอ่ะเออสวยมากๆเลยอ่ะเล่มนี้นะคะ เล่มที่มีปัญหาข้อพิพาทต่างๆนานานะ หนึ่งร้อยปีแห่งความโดดเดี่ยวค่ะ ยังไม่ได้แกะออกจากห่อพลาสติกเลยคิดดู ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์บทจรนะคะ วรรณกรรมคลาสสิกเนาะที่ใครๆหลายคนก็เขาบอกว่าควรจะอ่านนะ ออกแบบหน้าปกสวยงามมากนะคะ ปกหน้าปกหลังนะ แล้วก็ตอนนั้นที่เราซื้อไม่แน่ใจว่ากี่ปีแล้วอะ สองสาม ปีมาได้แล้วมั้ง ก็แถมแผนที่มาด้วยนะคะ แถมแผนที่หมู่บ้านมาใช่ไหม เป็นแผนที่หมู่บ้านเหรอ หรือว่าเป็นแค่ work art เฉยๆวะเนี่ย เป็น Family Tree นะคะ เออบอกว่าใครเป็นใครอะไรอย่างงี้ สวยงามมากๆเลยนะคะ ผ่านมาตั้งหลายปีแล้วยังไม่อ่านเลยเรา ต่อไปค่ะ Abstract Bar และเรื่องสั้นอื่นๆนะคะ เป็นความเรียงเรื่องสั้นนะ เขียนโดยคุณปอเปรมสำราญนะคะ เล่มเล็กมากๆเลย เล่มต่อไปค่ะ ร้านขายเวลา ร้านที่จะทำให้เราเห็นคุณค่าของเวลาอย่างแท้จริง เขียนโดยคิมซอนยองนะคะ แปลโดยคุณสุมาลีศูนย์จันทร์นะคะ เล่มนี้ก็ซื้อเพราะว่าหน้าปกสวยงานของคุณสศิเราชอบเก็บนะคะ นี่สิโปสการ์ดสวยมากเลย คงจะเป็นแนววรรณกรรมทั่วไปอบอุ่นหัวใจอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ ไม่รู้สิ ตอนนี้ไม่ได้รู้สึกอยากอ่านอะ พักไว้ก่อนดีกว่าเนาะ พักไว้ก่อนนะ ไม่แน่ปีหน้าถ้ามีอารมณ์เดี๋ยวค่อยหยิบมาอ่านนะคะ เล่มต่อไปค่ะ เล่มต่อไปค่ะ กุหลาบน้ำเงินไม่นิทราค่ะ กับนกกระจกไม่หวนคืนนะคะ เขียนโดยคุณอิจิคาวะยูโตะนะคะ ทั้งสองเล่มเลยก็เป็นเล่มต่อมาจากแมงกะพรุนไม่เป็นน้ำแข็งนะ ซีรีส์นี้อ่านต่อแน่นอนค่ะ แค่ยังไม่มีเวลาอ่านเฉยๆ เล่มนี้ค่ะ ไม่เป็นไรนะ ถ้าอยากร้องไห้บ้างนะคะ โปรดอย่าซุกซ่อนน้ำตาและความเจ็บปวดเอาไว้ เพราะถึงแม้โตเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้นะ ดูดิ ข้างในแบบสวยงามอยู่นะ แปลมาจากภาษาเกาหลีนะคะแต่ว่าเราแบบเออตอนนี้ไม่ได้รู้สึกอยากจะร้องไห้อะไร ไม่ได้มีเรื่องที่ทำให้ดาวขนาดนั้นนะคะ ก็คิดว่ายังไม่ไปต่อนะ เล่มต่อไปค่ะ By Your Side นะคะ เล่มหนึ่งและเล่มสองนะคะ ก็เป็นนิยาย sapphic เหมือนกันนะคะ นิยายโรแมนติกเกี่ยวข้องกับความรักและความสัมพันธ์ ไปต่อนะคะ มหัศจรรย์ห้องสมุดเที่ยงคืนนะเล่มนี้ก็โด่งดังมากๆเลยนะคะ ในปีที่ผ่านมาค่ะ ก็ไปดูรีวิวมานะ ก็มีสองเสียงที่แตกกันก็คือ บางคนก็บอกว่าดีมากนะคะ บางคนก็บอกว่าเฉยๆ ค่อนไปทางอ่านไม่รู้เรื่องนะคะ ซึ่งเราก็ตัดสินใจไม่ได้ไง ถ้าเรายังไม่ได้ลองอ่านใช่ไหมเออ เพราะฉะนั้น <laughs> ไปกับเราต่อในปีหน้านะคะ เล่มต่อไปค่ะ ด้ายแห่งความหวังค่ะ เขียนโดยคุณเคโงะเหมือนกันนะคะ เป็นนิยายสืบสวนสอบสวนนะคะ แต่ว่าเป็นอะไรที่เราไม่มีความรู้สึกอยากจะอ่านเลยวะ ไม่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะปกหรือเปล่านะคะ ไม่รู้สึก spark joy อะไรเลยอะแต่ก็ด้วยความที่เป็นเคโงะนะ คือมีความตั้งใจว่าอยากจะอ่านงานของเคโงะให้หมดนะคะ ก็ดังนั้นก็ไปกับเราต่อในปีหน้านะ อืม สองเล่มสุดท้ายแล้ว พระอาทิตย์เที่ยงคืนค่ะ เล่มหนึ่งเล่มสองนะคะ อยากอ่านมากๆนะคะ แต่ทำไมถึง ยังไม่อ่านก็ไม่รู้ว่า อาจจะเป็นเพราะความหนาของมันหรือเปล่านะ เลยทำให้เราแบบเอออาจจะท้อไปก่อนในตอนแรกไหม ไม่เป็นไรเราจะไปด้วยกันต่อปีหน้านะคะ และก็จะประกาศตรงนี้ไว้เลยนะคะ ว่าเราจะอ่านสองเล่มนี้ให้จบในช่วงเดือนมกราคมเนาะ หนังสือรออ่านที่เป็นแบบรูปเล่มทั้งหมดของเรา ห้าสิบเก้า เล่ม คัดออกให้เขาไปพักผ่อนได้แค่ สี่ เล่มนะคะ ที่เหลืออีก ห้าสิบห้า เล่มไปต่อกับเราในปีหน้าค่ะ มาต่อกันที่แบบ อีบุ๊กกันบ้างนะคะ แบบ อีบุ๊กเรามีหนังสือรออ่านอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ เล่มนะคะ เดี๋ยวไปทีละเล่มเลยเนาะ เล่มแรกก็คือ The Heaven ค่ะ คาเฟ่สำหรับผู้โหยหาความตายค่ะ เล่มนี้จริงๆเราซื้อมาแบบช่วงที่ลดราคานะ เพราะว่าสำนักพิมพ์พิโคโลเขาทำหน้าปกสวยงามนะคะ เราก็เลยอยากจะซื้อเก็บไว้นะ แต่พอเราอ่านไปอะช่วงนั้นมันแบบมันเริ่มต้นเรื่องด้วยความตายค่ะ ช่วงนั้นเราคงจะไม่พร้อมกับการอ่านอะไรที่มันดาวๆหน่อยนึงนะคะ เราก็เลยพักไปนะคะ แต่สำหรับในปีหน้านี่ อ่ะ ไปก็ได้ ไปต่อก็ได้นะคะ อ่านเล่มต่อไปค่ะ The Frame ค่ะ ชนะตั้งแต่ความคิด กรอบความคิดของคนที่ชนะทุกศึกของชีวิตด้วยพลังแห่งปัญญา อันนี้ bestseller สิบ ปีซ้อนในเกาหลีนะคะ เขียนโดยคุณชเวอินซอนนะคะ ก็เล่มนี้เราอ่านไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ว่าอ่านแล้วรู้สึกไม่ค่อยเข้าใจ เพราะฉะนั้นเราก็เลยหยุดพักไว้นะคะ แล้วก็คาดว่าในปีหน้าก็น่าจะพักไว้ก่อนนะคะ อืม เล่มต่อไปค่ะ Untamed อย่ายอมค่ะ เล่มนี้ก็เขียนโดยคุณเกลนนอนดอยนะคะ เล่มนี้ก็ถูกป้ายยามาจาก Readery Podcast นะคะ ยังไม่ได้เปิดอ่านสักหน้าเลยนะ อืม เล่มนี้ไปต่อนะคะ เสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าดีมากนะคะ เพราะนั้นก็ไปต่อนะ เดี๋ยวปีหน้าเจอกันนะ Noise นะคะ จุดด้อยของการตัดสินโดยมนุษย์ค่ะ เล่มนี้ก็เราอ่านไปได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ เขียนโดยคุณ แดเนียล ที่เขียนเรื่องที่เขียนหนังสือ Thinking Fast and Slow อะค่ะ ไม่ค่อยอินเท่าไหร่ ไม่ค่อยเข้าใจด้วยนะคะ ก็เลยพักนะ สรุปว่าคุณ Noise นะคะ ปีหน้าต้องพักไปก่อนนะ เล่มต่อไปค่ะ สองเล่มต่อกันเลยนะคะ เป็น Homo Deus นะคะ กับ ยี่สิบเอ็ด บทเรียนสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็สองเล่มนี้ซื้อต่อเนื่องมาจากเซเปียนนะ เราอ่านเซเปียนเรารู้สึกชอบนะคะ เพราะฉะนั้นสองเล่มนี้ เพราะฉะนั้นสองเล่มนี้ก็คิดว่าน่าจะอ่านต่อในปีหน้านะคะ ต่อไปค่ะ The Book Thief นะคะ จอมโจรขโมยหนังสือ อันนี้ก็อ่านแน่นอนค่ะ ปีหน้าไปต่อนะคะ เล่มต่อไปค่ะ ชาเขียวอุ่นๆกับคุณในวันจันทร์ค่ะ ก็เป็นเล่มต่อมาจากโกโก้อุ่นๆกับคุณในวันพฤหัสนะคะ จริงๆแล้วเราอ่านไปได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เพียงแต่ว่าเราหยุดอ่านไปเพราะว่าเราอ่านอะไรที่มันเราอ่านโกโก้แล้วต่อด้วยชาเขียวเลยอะมันเหมือนกันเกินไปค่ะ ก็เลยทำให้เล่มชาเขียวถูกพักไว้ก่อน เพราะว่านั่นแหละมันเหมือนกันเกินไป แต่คิดว่าจะอ่านต่อนะ ปีหน้าอ่านต่อแน่นอนนะคะ อ่ะ เล่มต่อไปนะคะ Hera Divorce นะคะ Hera จะหย่า อ่ะ อันนี้ก็เป็น Sapphic นะคะ เป็นนิยาย sapphic ค่ะ ก็เกี่ยวกับน่าจะเป็นแนวโรแมนติกแหละนะ ความรักความสัมพันธ์ค่ะของตัวละครที่เป็นเทพนะคะ ต่อไปค่ะ คุณผมและผู้คนที่สวนกันบนรถไฟสายฮังคิวค่ะ เล่มนี้ก็ยังไม่ได้อ่านสักนิดเลยนะคะ แน่นอนอยากอ่านอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวไปต่อกันปีหน้านะคะ เล่มต่อไปชีวิตเรามีแค่ สี่พัน สัปดาห์ค่ะ เล่มนี้อ่านไปได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เล่มนี้ได้จบภายในเดือนนี้แหละนะ ต่อไปเรื่องวิธีรอดพ้นจากคนเป็นพิษค่ะ อันนี้ก็แน่นอนอ่านต่อนะคะ ต่อไป The Keeper ค่ะ เล่มสอง เอ่อ เล่มนี้น่าจะพักก่อน เพราะว่าไม่ค่อยไม่ตรงจริตเราเท่าไหร่นะคะ Opposite Side นะคะ Sapphic เหมือนกันค่ะ นิยาย Sapphic ค่ะ ก็โรแมนติกนะคะ อ่านต่อนะคะ Reverse for You ดาวบริวาร อันนี้ก็อ่านต่อเหมือนกัน อโศกสางงานของคุณปราบค่ะ อ่านต่อนะคะ เออ ลืมไปเลยว่ามีเล่มนี้เนี่ย ถ้าไม่ได้มาดูนะเนี่ย อ่านต่อ อ่านต่อ Resilience ยืนหยัดได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ เล่มนี้พักก่อนแล้วกันนะคะ Ship in the Night ค่ะ อันนี้อ่านต่อแน่นอนนะคะ ลืมไปเลยเหมือนกันว่ามีเล่มนี้นะ สัญญาณเตือนตายเล่มห้าค่ะ แน่นอนไม่อ่านไม่ได้นะคะจากเล่มสี่เราพักไปนานเลยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแน่นอนนะการอ่านอะไรที่มันเหมือนเหมือนกันต่อเนื่องอ่ะ มันก็จะทำให้เราเบื่อใช่ไหม เออ เพราะฉะนั้นเล่มห้าเราก็เลยพักไว้ก่อน พักยาวมาหลายเดือนเลยนะคะ แต่เดี๋ยวปีหน้าจบแน่นอนนะคะ เล่มนี้หมดแล้วค่ะ <laughs> สรุปแล้วก็คือสำหรับ อีบุ๊กเนี่ย ยี่สิบ เล่มนะคะ พักไว้อยู่ สี่ เล่ม แล้วก็ไปกับเราต่ออีก สิบหก เล่มนะคะ สรุปแล้วนะคะ หนังสือทั้งรูปเล่มจริงทั้ง อีบุ๊กนะคะที่จะเดินทางไปกับเราต่อในปีหน้า มีทั้งหมดอยู่ เจ็ดสิบเอ็ด เล่มนะคะ จริงๆแล้ว เจ็ดสิบเอ็ด เล่มเนี่ย ถ้าคิดว่าจะอ่านปีหน้าให้จบทุกเล่มนะ ก็ไม่ซื้อหนังสือใหม่เลยก็ได้นะเนี่ย โอ้โห เป็นคลิปที่ เป็นคลิปที่ยาวนานมาก สำหรับใครที่วันหยุดไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็ลองค้น ลองเคลียร์หนังสือรออ่านที่มีอยู่ที่บ้านนะ คุณอาจจะเจอหนังสือดีๆที่ซ่อนอยู่ที่บ้านคุณก็ได้นะคะ <laughs> แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ